อ่ะครูก็จะมาสอนเพิ่มเนาะเรื่องการเปลี่ยนหน่วย การเปลี่ยนหน่วยเนี่ยมีทั้งหมด4กรณี 4กรณี ก็คือกรณีแรกคือเปลี่ยนจากมีคำอุปสรรค เป็น ไม่มีคำอุปสรรค กรณีที่2ก็คือ ไม่มี คำอุปสรรค เป็น มีคำอุปสรรค กรณีที่3คือจากมีคำเป็นมีคำอุปสรรค มีคำอุปสรรค เป็นมีคำอุปสรรคอีกตัวหนึ่งจากมีเป็นมี อ่ะครูจะเรียกย่อๆเนาะกรณีแรกเนี่ยครูจะเรียกจากมีเป็นไม่มี อันนี้เป็นจะเรียกเป็นจาก ไม่มีเป็นมี อันนี้จะเรียกเป็น มีเป็นมีอ่ะอีกกรณีหนึ่งคือ กรณีที่เป็นกำลังสองกรณีที่ หน่วยไม่ใช่กำลังหนึ่ง กรณี ที่ หน่วย ไม่ใช่กำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสามกำลังสี่แล้วแต่เนาะ อ่ะมาดูที่กรณีที่หนึ่งกรณี ที่หนึ่ง จาก มีคำอุปสรรค เป็น ไม่มีคำอุปสรรค ก็คือจากมีเป็นไม่มี อ่ะมาดูตัวอย่างแรกก็คือ จงเปลี่ยน20ไมโครกรัมเป็นกรัมก็คือจากมีคำอุปสรรคก็คืออะไรคำอุปสรรคนี้คือไมโคร ไมโครคือเท่าไหร่ไมโครคือ10กำลังเท่าไหร่ ไมโครก็คือ10กำลัง ลบ6ใช่ไหมอ่ะก็จะเปลี่ยนจาก20ไมโครกรัมจะเปลี่ยนเอาออกใช่ไหมเอาออกจากมีเป็น ไม่มี เอาไปทำอะไรเอาไปคูณ จำไว้จากมีเป็นไม่มีเอาไปคูณ มีเป็นไม่มีเอาไปคูณก็คือ20ไมโครคือ10กำลังลบ6 กรัม ก็คือเราเอาไมโครออกไปแล้วถูกไหม เราเอาไมโครออกไปแล้ว ก็จะเหลือแค่กรัมอย่างเดียว เราก็ไม่ต้องเขียนไมโครแล้ว อ่ะ ดูข้อ2ก็คือ เขาบอกว่าอะไร จงเปลี่ยน 10 เมกะวัตต์เป็นวัตต์ธรรมดา ก็คือจากมีคำอุปสรรคเป็นไม่มีคำอุปสรรค จากมี เป็นไม่มี เอาไป คูณ มีเป็นไม่มีเอาไปคูณนะ ก็คือเขียนก่อนนะ 10 เมกะวัตต์ เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ เหลือวัตต์อย่างเดียวเนาะ เมกะคือ 10 กำลังอะไร เราก็เปิดตารางดู เมกะคือ 10 กำลัง 6 10 กำลัง 6 ก็คือเอาไปทำอะไร คูณเนาะ จากมีเป็นไม่มี ก็คือเอาไปคูณ ก็คือ 10 10 ยกมา คูณเข้าไปคือ 10 กำลัง 6 ก็ตอบเลย ก็คือตอบ 10 เมกะวัตต์เนี่ยก็คือเท่ากับ 10 คูณ 10 กำลัง 6 วัตต์ ถ้าจะเปลี่ยนให้มันสวยๆเนาะ ก็คือ 10 ก็เป็น 10 กำลัง 7 วัตต์นั่นเอง อ่ะ พอเข้าใจหรือยัง จากมีคำอุปสรรคเป็นไม่มี คือเอาไปคูณกัน ก็คือคูณเข้าไปเลย อ่ะ ต่อไปกรณีที่2 กรณีที่2ตะกี้จากมีเป็นไม่มีไปแล้วใช่ไหม ก็จะเปลี่ยนจากไม่มีคำอุปสรรค เป็นมีคำอุปสรรคบ้าง จากไม่มีเป็นมี คือเอาไปหาร จำไว้เอาไปหาร จากมีเป็นไม่มี เอาไปคูณ จากไม่มีเป็นมีเอาไปหาร อ่ะ ต่อไป จากไม่มีเป็นมีเอาไปหาร ยกตัวอย่าง อ่ะ ข้อที่1 จงเปลี่ยน 2 เมตรเป็นเซนติเมตร อ่ะ ดูยังไง 2 เมตร คือมีคำอุปสรรคไหม เมตรมีคำอุปสรรคไหม ไม่มี ส่วนเซนติมีไหม มี ฉะนั้นก็คือจากไม่มีเป็นมี เอาไปหารเนาะ อ่ะ ยังไง ก็คือจาก 2 เมตร จะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตร ก็คือเอาไป มีเซนติเพิ่มเข้ามาเห็นไหม เมตรไม่มีเซนติ อันนี้มีเซนติเพิ่มเข้ามา ก็ต้องเอาไปหารเนาะ อ่ะ เขียน2มาก่อนนะ 2 คือเอามาตรงนี้นะ 2 แสดงว่าต้องหารด้วย เซนติคือ 10 กำลังลบ 2 ก็เป็นเท่ากับ 2 ส่วนด้วย 10 กำลังลบ 2 เซนติเมตร อ่ะ แล้วก็ย้ายขึ้นมา จาก กำลังอยู่ข้างล่างก็จะเป็นบวกใช่ไหมกำลังอยู่ข้างล่างติดลบย้ายขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นบวกก็จะเป็น2คูณ10กำลัง2เซนติเมตรงงไหม2เมตรก็เท่ากับ2คูณ10กำลังลบ2คูณ10กำลัง2เซนติเมตร ข้อที่2โต๊ะตัวหนึ่งมวล 35,000 กรัม มีค่ากี่กิโลกรัม แล้วก็มาดูกรัมก็คือตัว G เนาะกิโลกรัมก็คือตัว kg ก็คืออะไรกรัมมีไหม กรัมมีข้างหน้าไหมแสดงว่าไม่มีคำอุปสรรค kg ก็คือมี k อยู่ข้างหน้า k คือเท่าไหร่ k คือ10กำลัง3ก็คือจากไม่มีเป็นมี จากไม่มี เป็นมีเอาไป หาร ย้ำ10รอบไม่มีเป็นมีเอาไปหารคือ 35,000 กรัมเท่ากับกี่กิโลกรัมใช่ไหมเอาเราเขียนก่อน 35,000 เอาไปทำอะไร เอา10กำลัง3เอาไปหารก็คือหาร10กำลัง3ก็จะได้เป็น 35,000 10กำลัง3คือ 1,000 ถูกไหม ก็หารไปสิหน่วยเป็นอะไร เราเปลี่ยนจากกรัมเป็นกิโลกรัมแล้วหน่วยก็ต้องเป็นกิโลกรัม ตัด ก็จะเหลือ35กิโลกรัม ก็คือ 35,000 กรัม เท่ากับ35กิโลกรัม พอเข้าใจเนาะจากไม่มีเป็นมีคือเอาไป หาร ต่อไปกรณีที่3กรณีที่3จากมีคำอุปสรรค เป็นมีคำอุปสรรคอีกคำหนึ่งเนาะ ก็คือจากมีเป็นมีนั่นเอง จากมีเป็นมีทำยังไง ก็คือมันผสมระหว่างจากมีเป็นไม่มีและไม่มีเป็นมีก็คือเราจะต้องเปลี่ยนจากมีเป็นไม่มี คำอุปสรรค แล้วก็เปลี่ยนจากไม่มีเป็นมีอีกรอบหนึ่ง จากมีเป็นไม่มีเอาไปทำอะไรนะ มีเป็นไม่มีเอาไปคูณ จากไม่มีเป็นมีเอาไปหารสองรอบ คูณ หาร อ่ะมาดูข้อแรกก็คือจงเปลี่ยนจาก 20 เซนติเมตรเป็นนาโนเมตร ก็คือมีทั้งสองตัวเลยก็คือเซนติกับนาโนทำยังไง ก็อย่างที่บอกก็คือจะต้องเปลี่ยนจากมีเป็นไม่มี มีเป็นไม่มีและเปลี่ยนจากไม่มีเป็นมีคือต้องเปลี่ยนสองรอบอ่ะครูลองเปลี่ยนให้ดูนะ 20 เซนติเมตรเท่ากับ กี่ นาโนเมตรอ่ะลองจะเปลี่ยนสองรอบเลย อ่ะเปลี่ยนรอบเดียวก่อนละกันเนาะเป็นเมตรก่อน เมตรคือเท่าไหร่20อ่ะ20เซนติคือ10กำลัง เท่าไหร่10กำลังลบ2นาโนคือ10กำลังลบ9ใช่ไหม อ่ะเซนติคือ10กำลังลบ2จากมี เป็นไม่มีเอาไป คูณก็คือ20คูณ10กำลังลบ2ก็คือ20เซนติเมตรเนี่ยจะเท่ากับ20คูณ10กำลังลบ2เมตรอ่ะแล้วก็เปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง จาก20คูณ10กำลังลบ2เมตรเป็น นาโนเมตร เราจะใช้อะไรก็คือจากเมตรคือไม่มีคำอุปสรรคเป็นมีคำอุปสรรค จากไม่มีเป็นมีคือเอาไปหารอ่ะครูยกมาก่อนเนาะ ยกตัวนี้มาก่อนก็คือ20คูณ10กำลังลบ2ไม่มีเป็นมีเอาไปหารนาโนคือ10กำลังลบ9ถูกไหมก็เอา10กำลังลบ9เอาไปหาร10กำลังลบ9จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ20คูณ10กำลังลบ2หารด้วย10กำลังลบ9ตอบเป็น อ่ะคูณก่อน20คูณ ลบ2บวก9ก็คือ เลขยกกำลังหารกันถ้าเป็นฐานเดียวกันก็คือต้องเอาเลขยกกำลังไปลบกันก็คือ10กำลังลบ2ลบด้วยลบ9เท่ากับ20คูณ10กำลัง7นาโนเมตร ก็คือ20เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับ20คูณ10กำลัง7นาโนเมตร เราลองมาดูวิธีลัดที่เราไม่จำเป็นต้อง เขียนเยอะขนาดนี้ ลองดูนะ ลองเปลี่ยนนะ เผื่อจะง่ายมากขึ้นเนาะ20เซนติเมตรเท่ากับกี่นาโนเมตรเลย ทำยังไงจากเซนติเป็นนาโนเลย มาก่อน20เซนติหายไปก่อนเนาะจากไม่มีเป็นจากมีเป็นไม่มีจากมีเป็น ไม่มี แล้วก็เปลี่ยนจากไม่มีเป็นมีมีเป็นไม่มีคือเอาไป คูณไม่มีเป็นมีคือเอาไปหาร20ครูยกมา20ครูยกมาเซนติเอาไปมีเป็นไม่มีก็คือเอาออกเอาไปคูณก็คือคูณ10กำลังลบ2นาโนล่ะนาโนคือ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเมตรละนาโนคือ เอาเข้ามาใช่ไหมจากไม่มีเป็นมีคือเอาไปหารนาโนคือ10กำลังลบ9นี่ก็มาได้เลยก็คือ20คูณ10กำลังลบ2ลบด้วย ลบ9ก็คือ20คูณ10กำลัง7นาโนเมตร ได้ไหม เราจะทำวิธีแบบลัดก็ได้ แต่ว่ามันมีที่มาเหมือนกันคือข้างบน มีที่มาเหมือนกันคือตรงนี้นักเรียน แต่ถามว่าลัดแบบนี้ได้ไหมได้ถ้านักเรียนเข้าใจทำได้ หลักการก็เหมือนกันเลยก็คือจาก อะไรนะจากมี เป็นไม่มีคือเอาไปคูณแล้วก็จากไม่มีเป็นมีคือเอาไปหาร มาดูอีกข้อหนึ่งข้อที่2จากมีเป็นมีเนาะก็จงเปลี่ยนจาก99เมกะเฮิรตซ์เป็นกิโลเฮิรตซ์ ก็คือจากเมกะเป็นกิโลก็คือจากมีเป็นมีครูทวนก่อนเมกะคือ10กำลังเท่าไหร่เมกะคือ10กำลัง6กิโลเป็น10กำลัง3แล้วก็ง่ายๆเลยจะเอาแบบลัดเนาะ99.8 เมกะเฮิรตซ์เป็น กี่กิโลเฮิรตซ์ครูเขียนเลยนะกิโลเฮิรตซ์ 99.8 ยกมา เมกะคือเท่าไหร่จากมีเป็นไม่มี จากไม่มีเป็นมีเมกะคือ10กำลัง6มีเป็นไม่มีคือเอาไปคูณ คือ 99.8 คูณ10กำลัง6แล้วก็เราจะใส่กิโลเข้ามาถูกไหมกิโลเข้ามา จากไม่มีเป็นมีคือเอาไป หารคือ10กำลัง3งงไหม ก็คือ10กำลัง6เนี่ยมันคืออะไรจากเมกะเป็นเฮิร์ตธรรมดาคือเอาไป จากมีเป็นไม่มีคือเอาไปคูณแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเป็นเฮิร์ตธรรมดาถูกไหม แล้วก็ถ้า จะใส่กิโลเข้าไปใส่กิโลเข้าไปคือเอาไป ใส่เข้าไปคือเอาไปจากไม่มีเป็นมีคือเอาไปหารคือใส่กิโลก็คือ10กำลัง3ทำสิ 99.8 คูณ10กำลัง6ลบ3ก็คือ 99.8 คูณ10กำลัง3หน่วยเป็นอะไรเปลี่ยนไปแล้วหน่วยเป็น กิโลเฮิรตซ์ มาดูอีกกรณีหนึ่งตัวอย่างที่3น่าจะเจอบ่อยเนาะ ครูลอง จากจงเปลี่ยนจาก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาที80ก็คือเราขับรถประมาณเท่านี้อยู่แล้วเนาะขับรถแบบปลอดภัยก็คือ80กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะเท่ากับกี่เมตรต่อวินาที ลองดูข้างบน มันมีทั้งเศษและส่วนถูกไหม เศษเราดูที่เศษก่อนเศษคือจากอะไรเป็นอะไรจากกิโลเมตรเป็นเมตรคือจากอะไร จากมีกิโลเนาะจากมีเป็น ไม่มี จากมีเป็นไม่มี แล้วก็ข้างล่างคืออะไรคือจาก ชั่วโมงเป็นวินาที เปลี่ยนยังไงอ่ะมันไม่เปลี่ยนไม่ชั่วโมงเป็นวินาทีเปลี่ยนยังไงนะ ก็คือชั่วโมงเนี่ยมันเป็นหน่วยใหญ่ถูกไหม ชั่วโมงเป็นหน่วยใหญ่ เปลี่ยนเป็นกี่วินาทีนะ เป็นหน่วยเล็ก ลองดูเปลี่ยนยังไง คือมาดูข้างบนเนี่ยจากมีเป็นไม่มีคือเอาไปทำอะไร มีเป็นไม่มีคือเอาไปคูณกิโลเนาะก็คือ 1,000 เนาะ เอาดูชั่วโมงเป็นวินาทีชั่วโมงเป็นวินาที1ชั่วโมงมีกี่วินาที ลองดูนะ1ชั่วโมง1ชั่วโมง เท่ากับกี่นาที60นาที แล้ว1นาทีเนี่ย1นาที เท่ากับ60วินาที ฉะนั้น1ชั่วโมงเท่ากับกี่นาที ก็คือเอา60ไปคูณกับ60ก็คือ1ชั่วโมงมี60นาทีและในแต่ละนาทีเนี่ยมี60วินาที เราก็เอา1นาทีไปคูณ60ก็คือ60คูณ60เท่ากับกี่นาที 3,600 วินาที ก็คือ1ชั่วโมงมี 3,600 วินาทีเรามาดูว่าจะเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจาก80กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมตร ต่อวินาทีก็คือเอา80มาก่อน จากกิโลเมตรเป็นเมตรคือเอาไปทำอะไรเอาไป ทำอะไรเอาไปคูณก็คือคูณ10กำลัง3กิโลเนาะกิโลคือ10กำลัง3จากชั่วโมงเป็นวินาที จากหน่วยใหญ่ เป็นหน่วยเล็ก ฉะนั้น1สมมุติว่าข้างล่างมันเป็นเศษ1หน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กข้างล่างมันเป็นเศษ1ฉะนั้นมันก็ต้องคูณเท่าไหร่ใหญ่ไปเล็ก จาก1ชั่วโมงมี 3,600 วินาที ฉะนั้นเราก็คูณไปเลยก็คือ1คูณ 3,600 เป็นเท่าไหร่80คูณ10กำลัง3หารด้วย 3,600 งงไหม ก็คือเอา 80 ไปคูณ 10 กำลัง 3 จากมีเป็นไม่มี แล้วก็จากชั่วโมงเป็นวินาที คือจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็ก คือจะต้องเอาไปคูณจากใหญ่ไปเล็ก คือเอาไปคูณ แต่ทีนี้คูณเนี่ยชั่วโมงเนี่ย คือชั่วโมงเนี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยมันอยู่เป็นตรงส่วน ฉะนั้นมันต้องเอาไปคูณตรงส่วน ก็เลยเป็นเท่าไหร่ 80 คูณ 1,000 ใช่ไหม 10 กำลัง 3 1,000 ส่วน 3,600 ก็ตัด เท่าไหร่เนี่ย เลขไม่ลงตัว ก็ได้ 22.22 เมตรต่อวินาที คืออะไรจาก 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับ 22.22 เมตรต่อวินาที อ่ะ ต่อไปมาดูกรณีที่ 4